สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะติดตามข่าวในพระราชสำนักประจำวันพุธที่ 17 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีเสาวภาพ วันนี้เวลา 17:43 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานเพลิงศพพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีเสาวภาพณเมรุวัดพระศรีมหาธาตุเขตบางเขนซึ่งถึงแก่อนิจกรรมเนื่องจากติดเชื้อในกระแสเลือดเมื่อวันที่ 8 สิงหาคม 2567 สิริอายุ 91 ปี พลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีเสาวภาพเกิดเมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2476 เป็นบุตรีของนายจำรูนและนางประพิงวิฉายาหลังจบชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ได้เข้าเรียนพยาบาลโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยสภากาชาดไทยปัจจุบันคือสถาบันการพยาบาลศรีสวรินทิราสภากาชาดไทยจากนั้นทำงานเป็นพยาบาลห้องผ่าตัดโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยและได้ย้ายไปเป็นนายทหารชั้นประทวนตำแหน่งพยาบาลประจำกองการพยาบาลศูนย์การทหารราบจังหวัดลพบุรี ต่อมาในปี 2506 ได้รับการแต่งตั้งยศเป็นร้อยตรีตำแหน่งพยาบาลห้องผ่าตัดกองศัลยกรรมโรงพยาบาลพระมงกุฎเกล้ามีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานดำรงตำแหน่งสำคัญอาทิอาจารย์โรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยกองทัพบกผู้บังคับกองโรงเรียนพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยและผู้อำนวยการวิทยาลัยพยาบาลกองทัพบก ตลอดชีวิตการทำงานพลตรีหญิงคุณหญิงอัศนีทำงานอย่างเต็มความสามารถมีความมุ่งมั่นตั้งใจมีอุปนิสัยอ่อนน้อมถ่อมตนมีน้ำใจกับทุกคนจึงเป็นที่รักและเคารพของผู้ใต้บังคับบัญชาและผู้บังคับบัญชา นอกจากนี้ยังอุทิศตนเพื่อช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอดในตำแหน่งอาทิสมาชิกวุฒิสภาประธานสมาคมสภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์กรรมการมูลนิธิรางวัลสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีในพระบรมราชูปถัมภ์ด้านชีวิตครอบครัวสมรสกับพลเอกสิงหาเสาวภาพมีบุตร1 คน
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประทานไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์อัญเชิญไปในพิธีสวดมนต์เจริญจิตภาวนาข้ามปีเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 วันนี้เวลา 13:22 น.สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกเสด็จลงณพระวิหารวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามประทานไฟพระฤกษ์และน้ำพระพุทธมนต์แก่ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติและผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดทุกจังหวัดเพื่ออัญเชิญไปในพิธีสวดมนต์เจริญจิตภาวนาข้ามปีเพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 ณ วัดศูนย์กลางการจัดกิจกรรมทุกจังหวัดตามมติที่ประชุมมหาเถรสมาคมครั้งที่ 27 ประจำปี 2567 วันที่ 11 พฤศจิกายน 2567 ที่ประชุมมีมติเห็นชอบจัดโครงการสวดมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่ 2568 โดยมีรายละเอียดต่างๆอาทิให้วัดทุกวัดในราชอาณาจักรและวัดไทยในต่างประเทศจัดให้มีการสมาทานศีลฟังพระธรรมเทศนาสวดมนต์และเจริญจิตภาวนาช่วงคืนวันที่ 31 ธันวาคม 2567 ถึงวันที่ 1 มกราคม 2568 และให้มีพิธีทำบุญตักบาตรช่วงเช้าวันที่ 1 มกราคม 2568 โดยพิจารณาตามความเหมาะสมนอกจากนี้ให้วัดทุกวัดประชาสัมพันธ์เชิญชวนพุทธศาสนิกชนลดละเลิกอบายมุขสิ่งเสพติดและร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นมงคลดังกล่าวแทนการละเล่นหรือกิจกรรมที่รื่นเริงอย่างอื่น
องคมนตรีติดตามผลการดำเนินงานของศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์และโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดสุรินทร์ วันนี้ที่ศูนย์ปฏิบัติการฝนหลวงภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างจังหวัดบุรีรัมย์พลอากาศเอกชลิต พุกผาสุของคมนตรีในฐานะประธานกรรมการที่ปรึกษาผู้ทรงคุณวุฒิฝนหลวงไปติดตามผลการดำเนินงานซึ่งรับผิดชอบปฏิบัติการทำฝนเพื่อเพิ่มปริมาณน้ำในพื้นที่เกษตรเติมน้ำต้นทุนให้กับอ่างเก็บน้ำและเขื่อนเป้าหมาย7แห่งในพื้นที่10จังหวัดเพื่อบรรเทาแก้ไขปัญหาภัยแล้งไฟป่าให้แก่เกษตรกรโดยในปี 2567 ได้ปฏิบัติภารกิจบรรเทาปัญหาภัยแล้งและเติมน้ำต้นทุนให้พื้นที่กักเก็บน้ำได้จำนวน 146 วัน 589 เที่ยวบินมีพื้นที่การเกษตรได้รับประโยชน์ 44 ล้านไร่และปฏิบัติภารกิจป้องกันแก้ไขภัยแล้งในพื้นที่ทุ่งกุลาร้องไห้ 248 เที่ยวบินส่งผลให้เกิดฝนตกครอบคลุมพื้นที่อาทิอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามอำเภอชุมพลบุรีอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์ ในช่วงบ่ายไปติดตามผลการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พื้นที่ป่าไม้ต้นแบบตามแนวชายแดนอันเนื่องมาจากพระราชดำริวัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโรอำเภอบัวเชษจังหวัดสุรินทร์ซึ่งพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรทรงรับไว้เป็นโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเมื่อปี 2555 ตามที่พระธรรมวชิรยานโกศลเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุทธเจ้าอาวาสวัดเขาศาลาอตุลฐานาจาโรน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายพื้นที่ป่าในเขตพุทธอุทยานจำนวน 18,665 ไร่เพื่อจัดทำเป็นโครงการต้นแบบในการดูแลรักษาป่าไม้ภายในโครงการเป็นแหล่งไม้พยูงที่มีคุณภาพของเนื้อไม้ที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งและยังเป็นพื้นที่แนวกันชนระหว่างพื้นที่เกษตรกรรมกับพื้นที่อนุรักษ์
องคมนตรีเป็นประธานเปิดเวทีเสวนาและเผยแพร่ผลงานวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาช้างป่าตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานภายใต้โครงการพัชระสุธาคชานุรักษ์ วันนี้ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏรำไพพรรณีอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นประธานเปิดเวทีเสวนาและเผยแพร่ผลงานวิจัยเพื่อแก้ไขปัญหาช้างป่าตามโครงการส่งเสริมสนับสนุนการดำเนินงานภายใต้โครงการพัชระสุธาคชานุรักษ์เพื่อเป็นเวทีถ่ายทอดและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ข้อมูลต่างๆที่เชื่อมโยงกับทุกภาคส่วนตั้งแต่หน่วยงานบริหารและจัดการทุนวิจัยและนวัตกรรมหน่วยงานผู้ดำเนินงานวิจัยซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาและหน่วยงานผู้ใช้ประโยชน์ในพื้นที่ทั้งภาครัฐภาคเอกชนรวมทั้งภาคประชาชนให้การขับเคลื่อนดังกล่าวเกิดผลสำเร็จอย่างเป็นรูปธรรม ซึ่งถือเป็นส่วนสำคัญที่จะผลักดันให้เกิดการดำเนินงานต่างๆที่บรรลุผลสำเร็จในอนาคต โอกาสนี้องคมนตรีได้บรรยายพิเศษด้านการดำเนินงานโครงการแก้ไขปัญหาช้างป่าในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีด้วย
จบข่าวในพระราชสำนักนะคะช่วงนี้ติดตามภารกิจของนายกรัฐมนตรีค่ะ โดยนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์มีกำหนดการเดินทางเยือนประเทศไทยวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งถือเป็นการฉลองโอกาสครบรอบ 60 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างไทยและสิงคโปร์พร้อมหารือกระชับความร่วมมือในทุกมิติโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน
นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีมีกำหนดการต้อนรับนายลอเรนซ์ วองนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และภริยาในโอกาสเดินทางเยือนประเทศไทยอย่างเป็นทางการในฐานะแขกของรัฐบาลในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2567 ซึ่งถือเป็นการเยือนไทยอย่างเป็นทางการครั้งแรกของนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ตั้งแต่เข้ารับตำแหน่งเมื่อเดือนพฤษภาคม 2567 อีกทั้งยังเป็นโอกาสที่ไทยกับสิงคโปร์จะฉลองการครบรอบ 60 ปีการสถาปนาความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันในปี 2568 นายกรัฐมนตรีจะร่วมหารือทวิภาคีกับนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์เพื่อกระชับความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับสิงคโปร์ให้ใกล้ชิดกันมากขึ้นทั้งในด้านการแลกเปลี่ยนการเยือนการเป็นหุ้นส่วนด้านความมั่นคงและด้านเศรษฐกิจความสัมพันธ์ระดับประชาชนและความร่วมมือเชิงยุทธศาสตร์รวมถึงผลักดันความร่วมมือในสาขาใหม่อาทิความมั่นคงทางไซเบอร์เศรษฐกิจดิจิทัลเศรษฐกิจสีเขียวการลงทุนในอุตสาหกรรมแห่งอนาคต จากนั้นนายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศจะเป็นสักขีพยานการลงนามร่างบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือระหว่างสำนักงานข้าราชการพลเรือนกับกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสิงคโปร์ก่อนที่นายกรัฐมนตรีและคู่สมรสจะเป็นเจ้าภาพงานเลี้ยงอาหารกลางวันเพื่อเป็นเกียรติแก่นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์และภริยาซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่นายกรัฐมนตรีจะให้การต้อนรับผู้นำต่างประเทศที่ทำเนียบรัฐบาล ทั้งนี้ไทยและสิงคโปร์มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดรอบด้านมาอย่างยาวนานในฐานะมิตรประเทศอาเซียนไทยและสิงคโปร์มีมุมมองต่อภูมิภาคที่คล้ายคลึงกันโดยให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างความเข้มแข็งในประชาคมอาเซียนความเป็นแกนกลางของอาเซียนในภูมิภาคและการเสริมสร้างดุลอำนาจ นอกจากนี้สิงคโปร์ยังเป็นผู้ค้าและผู้ลงทุนอันดับหนึ่งของไทยในอาเซียนเป็นระยะเวลาต่อเนื่อง 10 ปี ในปี 2566 สิงคโปร์เป็นผู้ลงทุนอันดับ 2 รองจากจีนโดยมีมูลค่าการลงทุนรวมกว่า 99,000 ล้านบาทชาวสิงคโปร์นิยมเดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยและนิยมซอฟต์พาวเวอร์ของไทยทั้งสองประเทศมีความร่วมมือด้านวัฒนธรรมเศรษฐกิจสร้างสรรค์สามารถต่อยอดความร่วมมือระหว่างเครือข่ายเมืองสร้างสรรค์ของยูเนสโกโทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน จบข่าวประจำวันนี้แล้วนะคะคุณปิยณีเทียมอำพรดิฉันกมลวรรณสุนทรธรรมสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ